สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าเด็กหญิงเบญจภาบุญโฉม ผู้สมัครแต่งตั้งประธานนักเรียนเบอร์หนึ่ง มีสมาชิกจำนวน สาม คนคือ หนึ่ง เด็กหญิงเบญจภาบุญโฉม ชั้นป .หก ผู้สมัครในตำแหน่งประธานนักเรียน สอง เด็กหญิงพิมลรัตน์ไพชุมพล ชั้นป .หก ผู้สมัครตำแหน่งรองประธานนักเรียนคนที่หนึ่ง สาม เด็กชายจิรพัฒน์ทาเวียง ชั้นป .หก ผู้สมัครในตำแหน่งรองประธานนักเรียนคนที่สอง ถ้าข้าพเจ้าได้รับเลือกเป็นประธานนักเรียนจะมีนโยบายดังนี้ หนึ่ง จะช่วยคุณครูจัดระเบียบน้องๆและพี่ให้เป็นระเบียบและเรียบร้อย สอง จะช่วยสอนน้องๆและพี่ให้เป็นคนดี สาม จะปรับปรุงสุขอนามัยให้น่าเข้า สี่ จะส่งเสริมทุกๆคนในด้านกีฬาศิลปะดนตรีและการเรียน ห้า จะช่วยกันพัฒนาโรงเรียนให้น่าเรียน หก จะช่วยสอนการบ้านน้องๆตรงที่น้องๆไม่เข้าใจ คติพจน์ของพวกเราก็คือ สร้างสรรค์ พัฒนาผู้เรียนส่งเสริมความเพียรให้โรงเรียนเรา ขอบคุณค่ะ